เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ Set 50 Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเห็นการดีดตัวขึ้นได้ต่อ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย เปิดกระโดดแล้วก็ปิดบวกไปได้กว่า 46 47.30 จุดสำหรับในส่วนของ S50U13 แล้วก็ในส่วนของ Set 50 เนี่ยปิดบวกไปประมาณ 42.56 จุด ทั้งนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของ Basis ก็ ปรับแคบลงมาจากระดับประมาณลบ10 จุดในวันก่อนหน้ามาที่ระดับลบ 5.40 จุด มองในส่วนของ Basis เองที่เริ่มก็จะเข้าใกล้ค่าเฉลี่ยที่เคยทำไว้ในช่วงของไตรมาสนี้ที่ระดับลบ 3.44 จุดเองเนี่ยอาจจะทำให้ มองภาพ ระหว่างวันเนี่ยมีความผันผวนของการ ดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 1,000 จุดได้เหมือนกัน โดยถ้าดูในส่วนของปัจจัยสนับสนุนในฝั่งของพื้นฐานเองเนี่ยมองในเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐเมื่อคืนนี้ที่ออกมาเพิ่มขึ้นเกินคาดกว่า 16,000 ราย จากที่โพลรอยเตอร์คาดการณ์ว่าจะลดลง เพียงเล็กน้อยก็ทำให้สนับสนุนมุมมองในเรื่องของเฟดว่าจะยังคงดำเนินมาตรการ QE ต่อไป สนับสนุนในเรื่องของแรงเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้น ส่วนภาพการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยทำให้มีความคาดหวังกันในเรื่องของจีนว่าจะออกนโยบายทางการเงินที่มีความผ่อนคลายมากขึ้นเช่นกัน ก็ยิ่งเป็นแรงสนับสนุนอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ยังมองว่าตัว ตลาดหุ้นภูมิภาคแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็ต 50 ของบ้านเราเองยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นได้ต่อ แม้ว่ายังคงต้องมองหาสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจต่อไปจากตัวเลข ภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนในวันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวเลข PPI แล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐ โดยถ้ามองในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเงินลงทุนที่ไหลออกในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะคลายลงบางส่วนในช่วงสั้นๆหลังจากที่นักลงทุนต่างชาติเองซื้อต่อเนื่องในตลาดบ้านเราอีก 2,434 ล้านบาทเมื่อวานนี้แล้วก็เห็นการกลับมา cover short ใน Index Future แต่ก็คงต้องจับตาในส่วนของนักทุนสถาบัน ที่เมื่อวานขายออกมากว่า 2,000 กว่าสัญญาเหมือนกันใน Set 50 Index Future ดังนั้นจึงมองว่าสำหรับกลยุทธ์การลงทุนสามารถเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งลอง S50U13 ได้ในจังหวะที่ย่อตัวแต่ไม่หลุดระดับ 976 จุด ส่วนสถานะรองเดิมก็ให้ทยอยรับรู้กำไรออกไป โดยยังมองว่าถ้าสามารถผ่านระดับ 1,000 จุดได้ก็มีลุ้นมากขึ้นที่จะไปทดสอบระดับ 1,020 จุดได้ในวันถัดๆไป สำหรับในส่วนของ Gold Future เองเนี่ยมองแนวโน้มก็ยังน่าจะแกว่งตัวในระดับ 19,000 บาทได้ โดยมองว่าตลาดยังคงคาดหวังในเรื่องของเฟดจะไม่ลด QE ลงในเร็วๆนี้ โดยถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองก็สนับสนุนการฟื้นตัวขึ้นต่อในช่วงสั้นๆ มองที่ระดับประมาณ 1,300 เหรียญต่อออนซ์ก่อนในส่วนของราคาทองคำสปอต แล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยจะไปต่อที่ระดับ 1,320 เหรียญต่อออนซ์ ส่วน Gold Future เอง GFQ 13 แม้ว่าจะมีสัญญาณ Overbought ทางเทคนิคเข้ามาทำให้การดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 19,120 บาทเนี่ยอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกัน แต่ว่ามองการย่อตัวน่าจะเป็นไปอย่างจำกัด แนะนำให้ถือสถานะลอง GFQ 13 ต่อได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 18,900 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยเห็นการพักตัวลงมาใกล้ระดับประมาณ 107 เหรียญต่อบาร์เรล แต่ก็มองว่ายังคงมีความคาดหวังอยู่บางส่วนในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ คงต้องจับตาทั้งในส่วนของตัวเลขภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซน แล้วก็ตัวเลขจากฝั่งสหรัฐในคืนนี้มองว่าทิศทางหลักยังอยู่ในกรอบขาขึ้น แม้ว่าจะมีการพักตัวลงมาบ้าง ก็อาจจะยังชะลอแถวๆระดับ 106 เหรียญต่อบาร์เรล มีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบระดับ 108 เหรียญ แล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยจะขึ้นไปต่อที่ระดับ 110 เหรียญต่อบาร์เรล แนะนำสถานะ long BRN 13 อาจจะทยอยทำกำไรออกไปบางส่วน แต่ถ้าหลุดระดับ 3,340 บาท ก็ให้ปิดสถานะออกไปทั้งหมด แล้วก็ไปรอเปิด long ใหม่อีกครั้งเมื่อยอดตัวลงไปอีก สำหรับในส่วนของ USD Future เองเนี่ยมองว่าเงินบาทยังน่าจะไม่หลุดกรอบล่างของแนวโน้มขาขึ้นที่ 31 บาท แม้ว่ายังถูกกดดันในระยะสั้นจากคาดการณ์เชิงบวกต่อการดำเนินมาตรการ QE ของเฟดก็ตาม โดยถ้าดูในส่วนของการเข้าซื้อขายของนักลงทุนสถาบันในตัว USD Future เนี่ยเมื่อวานก็มีการกลับมาซื้อสุทธิประมาณ 315 สัญญา มองว่าน่าจะเป็นการปิดสถานะ short ที่ทำเอาไว้ในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้ ดังนั้นก็ดูที่ระดับ 31 บาทก่อนในส่วนของ USD N13 ถ้าหลุดระดับดังกล่าวลงไปเนี่ยให้เก็งกำไรฝั่ง short ตามไปที่ระดับ 30 บาท แต่ว่าถ้ายืนเหนือได้ก็อาจจะลุ้นเปิด long เพื่อดักการดีดกลับอีกครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ